ซึ่ง
สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับผม มาผมได้มาพ้อ อันหัวหน้าเพิ่นผู้หนึ่งนะครับนี่ครับไทยแลนด์เฮาเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไอ้ ได้ยินข่าวว่าเพิ่น เงินเดือนถือว่าเด็ดอีหลีครับพี่น้องผมก็เลยอยากมาไอ้ บอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับผม เพิ่นชื่อว่าอั่นไอ้สมโพธินะครับนะผม
นะครับผม
ไอ้สมโพธิอยู่ฟาร์มงัว บาอยู่เมืองอฟูรา อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ ถือว่าเงินเดือน เงินเดือนดีกว่าหมู่ครับในหมู่บ้านของผมครับถือว่าเด็ดที่สุดแล้วครับ ก็เลยเอามา บอกสู่ฟังนะพี่น้องถือว่าเงินเดือนดีที่สุด แบบเครื่องตัวเครื่องกับเงินเดือนของผมเลยครับพี่น้อง เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงผมไม่ได้เว้า อัน เว้าเล่นนะครับก็คือเว้าเรื่องจริงแม่นบ่ครับหัวหน้าครับเอาเว้าสู่ฟังเว้าพี่น้องฟัง
ก็ ประมาณนั้นล่ะครับมันก็อยู่กับการเฮ็ดงานน่ะครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดงานหลายช่วง ผมอยู่นี่มันก็เฮ็ดงานตลอดบ่มีวันหยุด
แต่ ครับ ครับ แต่ว่าเฮ็ดงานนี่ก็ อาจสิเฮ็ดบ่เป็นเวลาเวลาเวลาได้ครับ
อา
ลักษณะการเข้างานเพียงใดก็หัวหน้า
ฮ้วย มันก็ เป็นกะนะครับ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งอะ ผู้หนึ่งเข้าตีสี่ครึ่ง
ครับ
อีกผู้หนึ่งลงเจ็ดโมงเช้านะครับ
ครับผม
เจ็ดโมงเช้า
ครับ
เลิกพร้อมกันก็ประมาณบ่ายสาม
ครับ
แล้วก็เข้าพร้อมกันอีกประมาณ อีกผู้หนึ่งเข้าเจ็ดโมงแม่นบ่ครับ
ครับ
ผู้หนึ่งเข้าเจ็ดโมงแล้วลงก่อน เข้าทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับ แค่สองคนครับฟาร์มงัวฟาร์มนี่แค่สองคนแต่ว่างัวจักตัวครับหัวหน้า
เฮ็ดอยู่สองคน งัวรีดอยู่ประมาณสองร้อยครับ
ประมาณสองร้อยตัวครับพี่น้อง แบบว่า
แต่งัวรวมทั้งหมดนี่อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยพู้นแหล้วครับ
อ๋อรวมรวมหกเจ็ดร้อยประมาณหกเจ็ดร้อยทั้งเบิด
ทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ ครับ
แต่ที่รีดประมาณสองร้อยครับผม
อาแต่งัวรีดอะสองร้อย
ครับผม กะ เอาบอกบอกมันสิแล้วตั้งแต่ได้รับเท่าไหร่ครับเดือนนี้ครับหัวหน้าสมโพธิ
อ๋อ <laughs> มันก็
บอกเพื่อ เอฟ ซี ครับเอาขอตามตรงๆแล้วเรา
มันก็อยู่กับหม้องนะครับ
ครับ
แล้วแต่
เพราะว่าดีที่สุดแล้วครับเงินเดือน
ดีที่สุดก็ เดือนนี้ผมก็ได้รับอยู่หมื่น หมื่นเชก เชเกล
ป๊าดพี่น้องเลย หมื่นเซเกนครับพี่น้อง หมื่นเซเกนกับประมาณ เอ่อ เก้า
แปด แปดกว่า
เก้าหมื่นกว่าครับพี่น้อง
บ่ถึง
แต่เพิ่นปัจจุบันเพิ่นสิหักค่ากับข้าวค่าอยู่ค่ากินของเพิ่นล่ะครับ อาจสิส่งจัก จักแปดแล้วเนาะหัวหน้า
ครับ ประมาณนั้นล่ะครับ
เออสมมุติว่าแปดก็ได้แล้วเจ็ดหมื่นครับพี่น้อง เจ็ดหมื่น ส่วนหลายแรงงานไทยเราสิได้ ส่งเมียบ้านประมาณ สามหมื่นกว่าสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นครับ แต่คือ หัวหน้าสมโพธิผู้นี้ครับ เงินเดือนเด็ดที่สุดแล้วครับ ในหมู่บ้านเทพอาชีพนี่ครับ ประมาณแรงงานไทยเฮามีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนครับพี่น้อง คือเพิ่นอยู่ฟาร์มงัวมีสองคนถือว่าดวงดีที่สุดแล้วครับ ครับ คือเอามานำเสนอสู่ฟังครับ ค่าแรงเฮาอาจสิบ่ซ้ำกันเด้อครับมาอิสราเอลนี่ตามดวง เนาะครับพ่อน่ะแม่นบ่ตามดวงตาม
แม่นครับแล้วแต่หม้อง แล้วแต่หม้องครับ
ครับผม
มันก็มีหม้องดีกับหม้องบ่ดี
ถือว่าเพิ่น ถือว่าเพิ่นได้ดีเติบ ได้ดีอยู่
ก็ถือว่าโชคดีของผม
ครับผม กับกับบ่มีหยังหลายหรอกครับบ่เว้าสู่ฟังซื่อๆพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงเด้อผมบ่อีสานบ่ได้มโนนะครับ
คันไผ
นี่คือเรื่องจริง ฟาร์มงัวบางหม่องก็ ห้าพันห้าตายตัวก็มี เขาบ่แม่นชิวโบดบ่ ไอ้โอเว่นชิวโบด
ชูบูก็
ชิวโบดบางเที่ยก็
ได้เงินหลาย
หกพัน หกพันกว่า แต่มีผู้หนึ่งอยู่ เท่าไหร่ก็ ห้าพันห้าตายตัว
ก็แล้วแต่หม้องครับงาน
ของของเจ้านี่ก็บ่แม่นชิวโบดบ่
บ่ครับ เป็นฟาร์มธรรมดา
ของหัวหน้าสมโพธินี่บ่แม่น
แต่มันเฮ็ดงานตลอด
ชิวโบดเป็นฟาร์มธรรมดาแต่เฮ็ดงานตลอด
บ่มีวันหยุดเดะ
ฝนตกก็บ่ถืกฝนแดดออกก็บ่ได้แดดก็บ่ได้ร้อน
ว้าย ร้อนคือเก่าล่ะครับ
ฮะ
ร้อนคือกัน
ร้อนเอาอยู่อ่ะโอ้ยสบายเลยพี่น้อง คือผมสิเว้าสู่ฟังว่า ฟาร์มงัวนี่ก็แตกต่างกันอยู่ ลางหม้องก็เงินเดือนน้อยลางหม้องก็เงินเดือนหลายคือผมสิเอา ความที่ว่าเงินเดือนหลายที่สุดมา เว้าสู่ฟังนะครับผมก็เคยเห็นนี่แหละครับผมพี่น้อง เงินเดือนดี งานก็ พออยู่พอเฮ็ดดอกนะครับเนาะหัวหน้าเนาะ
ก็
ครับ
พอเฮ็ดครับ พอเฮ็ด
พอเฮ็ด คักอยู่ดอกเสีย
เดี๋ยว
เสียสมโพธิครับผม เพิ่นชื่อเสียสมโพธิครับผม
ช่วงนี้บ่ทันได้เป็นดอกครับ
ครับ
<laughs>
ใกล้สิเบิดแท็กแล้วเดี๋ยวผมมาสิเป็น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิไปสวมแทนอยู่ครับพี่น้อง ครับผมมีอย่างไรครับผมพี่น้องบ่สู่ฟังซื่อ กลับไปแล้วแล้วแล้วครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม